Yeah. Oh, yeah. Yeah. จากมาไกลพ้นบ้านที่แสนไกล ยังคงคิดถึง ยังคงอยากจะย้อนวัน เวลาถึงห่วงเวลาห่างจากการยังที่คิดถึง คนที่เคยอยู่ตรงนั้น คนที่เคยเจอตรงโน้น คนที่ฉันเคยคุยในวันเก่าในเวลานั้น เพื่อนเก่าๆที่ฉันไม่เคยลืม เพื่อนที่หัวเราะร้องไห้ไปด้วยกัน เพื่อนที่ฉันแอบมองอยู่ห่างๆ ป้าข้างบ้านขี้โมโห ในเวลานั้น คุณลุงที่ฉันคอยเฝ้าถามทุกเรื่องราว พ่อจ๋าพ่อที่นั่งอยู่ริมระเบียง แม่จ๋าแม่ที่อยู่เตาไฟหุงข้าว ทำกับข้าวให้เรา จะมีไหม จะมีวันใดที่ฉันจะได้กลับไปเจออีกครั้ง จะมีบ้างไหม จะมีไหม คงมีวันใดขอให้ฉันได้กลับไปเจออีกครั้ง So baby, take me when I, baby, take me when I, baby, why make it like this with me? Oh, sing how I should have come for I should just say to me, April. So baby, take me when I, baby, take me when I, baby, why make it like this with me? Oh, sing how I should have come for I should just say to me, April. จากมาไกลพ้นบ้านที่แสนไกล ยังคงคิดถึง ยังคงอยากจะย้อนวัน เวลาถึงห่วงเวลาห่างจากการนั้นที่คิดถึง คนที่เคยอยู่ตรงนั้น คนที่เคยเจอตรงโน้น คนที่ฉันเคยคุยในวันเก่าในเวลานั้น เพื่อนเก่าๆที่ฉันไม่เคยลืม เพื่อนที่หัวเราะร้องไห้ไปด้วยกัน เพื่อนที่ฉันแอบมองอยู่ห่างๆ ป้าข้างบ้านขี้โมโห ในเวลานั้น คุณลุงที่ฉันคอยเฝ้าถามทุกเรื่องราว พ่อจ๋าพ่อที่นั่งอยู่ริมระเบียง แม่จ๋าแม่ที่อยู่เตาไฟหุงข้าว ทำกับข้าวให้เรา จะมีไหม จะมีวันใดที่ฉันจะได้กลับไปเจออีกครั้ง จะมีบ้างไหม จะมีไหม คงมีวันใดขอให้ฉันได้กลับไปเจออีกครั้ง So baby, take me when I, baby, take me when I, baby. Why make it like this with me? Oh, sing how I should have gone for what you just say to me, April. So baby, take me when I, baby, take me when I, baby. Why make it like this with me? Oh, sing how I should have gone for what you just said to me, April. Ooh, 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 ooh. So baby, take me when I, baby, take me when I, baby. Why make it like this with me? Oh, sing how I should have gone for what you just said to me, April. So baby, take me when I, baby, take me when I, baby. Why make it like this with me? Oh, sing how I should have gone.